เดี๋ยวทดสอบ winch ที่ส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อ่ะเปิดกล่องเลยนะว่าทดสอบดูว่ามันใช้ได้ไหม เราก็ส่งไปถึงก็ใช้งานเดิมก็เลยต้องส่งตัว winch มาให้ โอเคครับลองกดรีโมทดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนี่กดเข้าอยู่ครับ กดเข้า เร็วดีครับ เอาเกียร์ฟรีดูสิ ก็เบาดี สบายทุกอย่างปกติ 100% ครับก็ส่งคืนลูกค้าครับไม่มีอะไรเสียหายแต่เดี๋ยวเปิดฝาดูหน่อยดิว่ามีการต่อผิดมีรอยไหมเปิดฝาดูสิ เผื่อมีการต่อผิด ตรงนี้ถ้าเกิดเป็น user หรือผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเปิดฝาน็อต ฝาของมอเตอร์ตรงนี้ได้นะโดยที่มอเตอร์จะไม่หลุดออกมาเพราะว่าเป็นน็อตสั้นเป็นแค่ฝาเฉยๆสามารถที่จะเปิดฝามาเพื่อ ฉีดโซแนกเข้าไป กรณีถ้าหากว่าฐานชื้นเนี่ยนะครับสามารถที่ฉีดโซแนกเข้าไปได้ นะฮะมอเตอร์ ดูที่มีรอยไหม้ไหมอันนี้ O-ring กันน้ำ มอเตอร์ก็ปกติทุกอย่างเรากดรีโมทอีกทีนะครับ ยังสามารถที่กดรีโมทได้นะครับจะมีกรณีเนี้ย กดเข้า อย่างนี้ โอเคใช้ได้ พอละทีนี้ก็ถ้าใช้ไปนานๆเป็นขี้เกลือก็ฉีดโซแนกแล้วก็กดรีโมทแบบนี้นะครับเพื่อไล่ความชื้นแล้วก็สนิม ประกอบกลับครับ